สวัสดีครับ JonJud USA ครับ วันนี้ชีพจรลงเท้าอีกแล้วนะครับ ตามอาชีพเลยนะครับ ตอนนี้เดินทางไกลนะครับ ประมาณพันกว่าโลนะครับ ประมาณหกกับเจ็ดร้อยไมล์นะครับ วันนี้จะเดินทางไปที่ฟลอริดานะครับ ที่ปานามาซิตี้นะครับ ก็วันนี้มีลูกค้านะครับนะครับ เข้ามาจากปานามาซิตี้นะครับ เพื่อที่จะมางานแต่งของพี่ชายเขานะครับ ถ้าใครจำได้ก็คลิปสองคลิปที่แล้วนะครับ ที่ไปไปงานแต่งนะครับ งานแต่งงานที่ผมไปถ่ายรูปงานแต่งงานให้เขานะครับ แล้วก็เขาเป็นคนปานามาซิตี้นะครับ แล้วก็ญาติเขาก็มาด้วยแล้วทีเนี้ยเขาไม่มีเวลาที่จะไปส่งญาติเขาที่ฟลอริดานะครับเขาก็เลยจ้างให้ผมเนี่ยไปส่งน้องสาวเขานะครับ กับลูกชายเขาที่ฟลอริดาแต่ใจความหลักๆที่จะไปวันนี้ก็จริงๆแล้วจะไปแสดงความดีใจกับน้องชายนะครับ น้องดงนะครับ มาอยู่ที่นี่ได้ห้าหกเจ็ดปี วันนี้มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ เขาจะขึ้นบ้านใหม่วันที่แปดนี้นะครับ ก็จะไปแสดงความยินดีกับน้องชายด้วย จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศที่ปานามาซิตี้นะครับ ไปไปกัน ตอนนี้มาถึงสถานที่แล้วนะครับ นี่พี่โมด
ส่งน้องกับฟลอริดา
อ่าฮะไปส่งน้องกลับฟลอริดาแล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์พี่โดงด้วย
อ่าอะไร
เอาอวยพรให้น้องหน่อย
ขึ้นบ้านใหม่ขอให้อ่าธุรกิจรุ่งเรืองนะครับ บ้านใหม่ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกับบ้านใหม่ แล้วเราเจอกันเร็วๆนี้
รวยๆ
รวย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 เฮงๆทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้นี่ลูกค้าอยู่ข้างข้างๆ What's your name, guy? What's your name?
Serena.
Serena. And what's your name?
Dayton.
Uh-huh. And where are we gonna go today?
Panama City.
Panama City, Florida.
Florida.
Are you ready?
Yeah.
Let's go. ตอนนี้เราอยู่ถึงมิสซิสซิปปีแล้วนะครับ What time is it? It's at three o'clock.
Three twenty-two.
เอ่อตอนนี้สามโมงยี่สิบสองตอนนี้เราอยู่ที่มิสซิสซิปปีนะครับ เป็นที่พักรถ ตอนนี้หยุดรถอีกแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเข้าเขตอลาบามานะครับ เมื่อกี้จอดอยู่ที่มิสซิสซิปปีอันนี้ที่ ที่จอดรถครับ ที่เบรกที่พักผ่อนเวลาเมื่อยก็จอดสวยอยู่ ตอนนี้อยู่อลาบามา อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสัก สามหรือสี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็เบรกนิดนึงเข้าห้องน้องห้องน้ำ นี่นะครับ ที่พักริมทาง บ้านเราก็ที่พักริมทางแหละ กับใครเหนื่อยใครอะไรก็ไปล้างนงล้างหน้าครับ ที่นอนได้นะครับเวลาเหนื่อยมาก็ เบรกแล้วก็นอนได้เลย ที่พักริมทาง ได้เวลาละไปกันต่อ ฟลอริดายังอีกไกล อีกประมาณเกือบเกือบสามร้อยกิโล นะครับน่าจะวิ่งประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงแล้วไปกัน ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะฮะ
My house.
ปานามาซิตี้
City.
ตอนนี้ เสร็จสิ้นหนึ่งภารกิจนะครับส่งน้องถึงบ้านละ ทีนี้ก็ไป เซอร์ไพรส์พี่โดงต่ออีก นะครับภาวนาว่าอย่าให้มีใครบอกนะครับไอ้แมทจะบอก แต่เซอร์ไพรส์แน่บ๊ายบาย Good night have a good night ตอนนี้ เมื่อกี้นะครับอ่า ผมรีบไปส่งน้องแล้วก็กับลูกของเขาแล้วก็รีบส่งแล้วก็รีบกลับมา เพราะว่ากลัวฝั่งนี้เขานอนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้าบ้านเพื่อนแล้วครับมาเซอร์ไพรส์ นะครับจะขึ้นบ้านใหม่ สองวันนี้วันที่แปดนี้นะครับ ก็พอดีมาส่ง พี่โมดหลานสาวพี่โมดนะครับหลานของแฟนแก กับลูกแล้วก็ พอดีว่าน้องเขาจะขึ้นบ้านใหม่พอดีก็เลยแวะมาหาพอดีมาเซอร์ไพรส์ งานใหญ่ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับดูนี่ผมอยู่หน้าบ้านนะ ผมอยู่หน้าบ้านเขายังไม่ได้ลงไป เดี๋ยวลงไปเซอร์ไพรส์ จำได้นะครับเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้อยู่หน้าประตูแล้วนะ ฮัลโหล เซอร์ไพรส์
วันนี้คุณมากครับ
มาคนเดียว เดี๋ยว นี่ครับ เจอตัวละเสียดง เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์คนก็ เออ นี่ มาถึงก็หาข้าวให้กินเลย
คนเก่งอยู่นะแต่มัน
นี่หาข้าวให้กินวันนี้กินข้าวก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละ บาย